สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกลำโพงรุ่นใหม่จากแบรนด์ TRIBIT กันนะครับ นั่นก็คือ TRIBIT StormBox Blast 2 ราคา 9,990 บาท ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากรุ่น TRIBIT StormBox Blast นั่นเอง วันนี้เราจะมาดูกันว่าน้องใหม่อย่าง TRIBIT StormBox Blast 2 มีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่แตกต่างไปจากรุ่นแรกกันบ้าง รวมถึงจะมาเจาะลึกทั้งดีไซน์ สเปค ฟังก์ชัน แล้วก็เสียง รวมไปถึงเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง TRIBIT StormBox Blast 2 กับรุ่นแรกอีกด้วย ก่อนจะไปดูก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องเนี่ยด้านหน้าเรียกว่าด้านหน้าแล้วกันนะครับ ด้านหน้าเขียนว่า TRIBIT StormBox Blast 2 อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีรูปที่เป็นรูปสินค้าเนี่ยใหญ่มากๆครับ อยู่ด้านหน้า แล้วก็จะมีบอกสเปคคร่าวๆด้านฝั่งนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นเรื่องของโลโก้เหมือนกันครับ เป็น TRIBIT แล้วก็มีคำขอบคุณด้วยนะครับนี่อยู่ด้านบนตรงนี้เลย มาดูด้านอื่นๆกันบ้าง ด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะเป็นสเปคเช่นเดียวกันนะครับ มีสเปคคร่าวๆบอก ส่วนด้านหลังฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปเลยครับ เป็นรูปก็เป็นลำโพงที่เหมาะสำหรับเป็น outing ด้านนอกนะครับ มีปาร์ตี้กันนะมีรูปอยู่ตรงนี้ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสเปค มีอะไรอยู่ในกล่องนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลย แกะกล่องมาก็มีอุปกรณ์แค่นี้เลยครับ ก็คือมีคู่มือ แล้วก็สายชาร์จแบบ ACUS 2 ขา แล้วก็มีลำโพง TRIBIT StormBox Blast 2 มีแค่นี้เลยนะครับ มาดูดีไซน์ของ TRIBIT StormBox Blast 2 นะครับ มีรูปทรงเป็นแบบทรงเรียวยาว มีความหนาอ้วน มีหูหิ้วจับถนัดมือ วัสดุเนี่ยเป็นแบบพลาสติกที่แข็งแรงมากๆ ด้านหน้าจะมีตะแกรงเหล็กหุ้มไว้ มีโลโก้ TRIBIT แบบโดดเด่นแบบนี้เลย แล้วก็มีแถบไฟขนานทั้งสองข้าง ด้านข้างทั้งสองด้านจะเป็นดอก passive ขนาดใหญ่ มีลายพร้อมโลโก้เป็นยางที่ยืดหยุ่นเป็นพิเศษ เพื่อทำให้ขับย่านเบสที่ดียิ่งขึ้นส่วนด้านบนจะเป็นแถบปุ่มกดต่างๆ โดยซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นจุด 4 จุดเพื่อโชว์สถานะแบตเตอรี่ของลำโพง ถัดมาจะเป็นปุ่มเปิดปิด ต่อด้วยปุ่มบลูทูธ ปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปรับเปลี่ยนไฟ LED มีปุ่ม X Base และสุดท้ายเป็นปุ่มเชื่อมต่อแบบสเตอริโอครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตะแกรงเหล็ก มียางสำหรับเปิดปิด มีช่องรูชาร์จ ACUS แบบ 2 ขาเพื่อเสียบชาร์จ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 5 ชั่วโมง ถัดมาจะเป็นช่องแจ็ค 6.3 มม สำหรับเสียบไมโครโฟนตัวที่ 1 มีปุ่ม volume เพื่อเพิ่มลดเสียงไมค์ตัวที่ 1 อยู่ด้านบนช่องเสียบไมค์ตัวที่ 1 ถัดมาจะเป็นช่อง 6.3 มม เช่นเดียวกันสำหรับเสียบไมโครโฟนตัวที่ 2 แล้วก็มี volume เพื่อเพิ่มเสียงลดเสียงให้ไมค์ตัวที่ 2 อยู่ด้านบนช่องเสียบไมค์ตัวที่ 2 ถัดมาจะเป็น 3.5 มม AUX มี volume สำหรับปรับลด Reverb หรือ Echo อีกด้วย ต่อมาจะเป็นช่อง Input แบบ USB Type C เพื่อเสียบชาร์จ ซึ่งจะใช้เวลาในการชาร์จ 12 ชั่วโมง ถัดลงมาจะเป็นช่อง Output แบบ USB A เพื่อแชร์แบตเตอรี่กับอุปกรณ์อื่นๆได้ ด้านใต้ลำโพงจะมียางกันลื่นเป็นรูปวงรี วางกับพื้นผิวต่างๆ มั่นคงเลยทีเดียวครับ มาดูสเปคของลำโพง TRIBIT StormBox Blast 2 กันนะครับ Bluetooth ให้มาเป็นแบบ 5.4 กำลังขับสูงถึง 200 วัตต์ ระยะการใช้งานอยู่ที่ 30 ชั่วโมงที่ความดัง 50% เมื่อปิดไฟแล้วก็ปิด X-Base การกันน้ำเป็นแบบ IP67 รองรับแอป TRIBIT สามารถเชื่อมต่อลำโพงเป็น Stereo Mode และ Party Mode ได้ รองรับ AUX USB ช่อง 6.3 มม ทั้งหมด 2 ช่อง รองรับการชาร์จแบบสาย AC และ USB-C สามารถเชื่อมต่อไมค์ร้องเพลงได้ด้วยสายแจ็ค 6.3 มม ปรับแต่ง EQ ผ่านแอปพลิเคชันได้ แบตเตอรี่อยู่ที่ 7,400 มิลลิแอมป์อาว 10.8 โวลต์ สามารถแชร์แบตเตอรี่ในตัวเองเป็น power bank ได้ ช่วงความถี่อยู่ที่ 40-20 กิโลเฮิรตซ์ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 7,150 กรัม หรือว่าประมาณ 7 กิโลครับ มาดูการเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ กดปุ่มบลูทูธ1ครั้งเพื่อเชื่อมต่อ เปิดสัญญาณบลูทูธจากอุปกรณ์ ค้นหาอุปกรณ์แล้วเลือก TRIBIT StormBox Blast 2 แล้วเลือกเชื่อมต่อ หากเชื่อมต่อทั้งบลูทูธและสายสัญญาณเสียง คุณสามารถสลับการใช้งานไปมาได้โดยกดปุ่มบลูทูธ2ครั้ง การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ จะควบคุมการเล่นเพลง หยุดเพลง กดปุ่ม MFB 1 ครั้ง เล่นเพลงถัดไปกดปุ่ม MFB 2 ครั้ง เล่นเพลงก่อนหน้ากดปุ่ม MFB 3 ครั้ง ในการเพิ่มเสียงลดเสียง ถ้าเพิ่มเสียงเนี่ยให้แตะปุ่มบวก 1 ครั้ง หากต้องการเพิ่มเสียงให้ดังขึ้นให้กดค้างไว้ ลดเสียงแตะปุ่มลบ 1 ครั้ง หากต้องการลดเสียงให้เบาลงให้กดค้างเอาไว้ การใช้งานไฟ LED นะครับ ให้กดปุ่ม Light 1 ครั้งเพื่อเปิดปิด การใช้งานปุ่ม X-Base ให้กดปุ่ม X-Base 1 ครั้งเพื่อเปิดปิดเช่นเดียวกันครับ มาดูวิธีการเชื่อมต่อลำโพง 2 เครื่องเป็นแบบ Stereo Mode นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้ทำการเชื่อมต่อลำโพงตัวที่ 1 จากนั้นกดปุ่ม TWS สัญลักษณ์เป็นแบบ Infinity ที่ลำโพง ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าลำโพงตัวที่2เนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใดๆ จากนั้นกดปุ่ม TWS หากลำโพงตัวที่2เนี่ยอยู่ในโหมดการจับคู่บลูทูธไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม TWS นะครับ จากนั้นลำโพงทั้ง2ตัวเนี่ยจะเล่นเสียงพร้อมกัน ก็จะ เป็นการเชื่อมต่อลำโพงทั้ง
Stereo mode.
2 เสร็จเรียบร้อยครับ
Left channel.
ซึ่งลำโพงตัวที่1เนี่ยจะ เป็นช่องด้าน
Stereo mode.
ซ้าย และลำโพงตัวที่2ก็จะเป็นช่องด้านขวา
Right channel.
สามารถเชื่อมต่อ Stereo Mode ได้สูงสุด 2 เครื่องครับ ในส่วนของ Party Mode นะครับ เมื่อลำโพงทั้ง 2 ตัวเนี่ยอยู่ในโหมด Stereo แล้ว ให้กดปุ่ม TWS ที่ลำโพงตัวไหนก็ได้ 1 ครั้ง
Party mode.
ตัวลำโพงเนี่ยจะส่งเสียงว่า Party Mode
Party mode.
หากต้องการยกเลิกการจับคู่ให้กดปุ่ม TWS ค้างไว้ 2 วินาทีครับ ในการเชื่อมต่อลำโพงรุ่น Blast 1 กับรุ่น Blast 2 นะครับ ให้เป็น Stereo Mode ให้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ลำโพง TRIBIT StormBox Blast ผ่านแอป TRIBIT ก่อน จากนั้นเชื่อมต่อลำโพงรุ่น Blast 1 กับ Bluetooth กดปุ่ม Bluetooth ค้างไว้ 5 วินาทีจนได้ยินเสียง Stereo Mode
Stereo mode.
ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับว่าลำโพง Blast 2 เนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใดๆ จากนั้นกดปุ่ม TWS 1 ครั้ง ลำโพงเนี่ยจะส่งเสียง จากนั้นลำโพงทั้งสองข้างก็จะส่งเสียงบอกซ้ายขวาเป็นการเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับ
Stereo mode. Left channel.
Right channel.
Party mode.
หลังจากเชื่อมต่อบลูทูธไปแล้วเราก็โหลดแอปพลิเคชันเข้ามานะครับ โดยแอปก็คือเป็น TRIBIT นะครับ คือรูปสีเหลืองๆอันนี้ เมื่อโหลดแล้วเราก็เข้ามาได้เลยครับ จากนั้นเราก็รอให้ Connect ก็จะขึ้นชื่อรุ่นมาเลยครับ TRIBIT StormBox Blast 2 ตัวนี้ก็กด Connect ได้เลย ภายในหน้าแอปนะครับ ก็จะมีการบ่งบอกเลยว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ของผมเหลือ 90% นะครับ แล้วก็เป็นลำโพงของ Blast 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Volume มีให้ปรับตรงนี้หน่อยนึงนะครับ หรือเราจะปรับที่สมาร์ทโฟนก็ได้ หรือเราจะไปปรับที่ตัวเครื่องของ Blast 2 ตัวนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันครับ ก็ Connect เชื่อมกันง่ายมาก ด้านล่างจะเป็น 4 ฟังก์ชันนะครับ คือมีเรื่องของ Speaker มีเรื่องของ Light Equalizer แล้วก็ Setting ครับ Speaker ก็จะเป็นหน้าแรกแค่นี้ หน้าที่ 2 เป็นเรื่องของ Light ครับ เป็นเรื่องของแสงสีที่กำลังทำงานอยู่ที่เครื่อง Blast 2 ตอนนี้นะครับ ในแอปเนี่ยก็จะมีให้ปรับอยู่ 3 โหมดนะครับ คือโหมด 1 2 3 คือเป็นเหมือน preset นะครับ ใครที่ชอบแบบโหมด 1 ก็มาทำเป็น preset ไว้ ส่วนถ้าเกิดว่าไปให้คนอื่นยืมก็อาจจะทำเป็นโหมด 3 ก็ได้นะครับ อ่ะ ลองดูตัวอย่างก่อนนะครับ โหมด 1 คือเข้าไป setting ก็จะมีบ่งบอกทั้งหมดครับ เป็นเรื่องของ Light Bar Middle Light แล้วก็ Side Light นะครับ ตัว Light Bar ก็คือด้านข้างนะครับ ตัวข้างที่กำลังกระพริบอยู่ตอนนี้ นี่คือ Light Bar อีกอันนึงคือเป็น Middle Light ก็คือเป็นลำโพงดอกตรงกลางครับ Side Light ก็คือลำโพงด้านข้างตรงนี้นะครับ คราวนี้แต่ละตัวเนี่ยสามารถ custom ได้หมดเลยนะครับ ตัว Light Bar นะครับผมสามารถ customize ได้ก็คือกดเข้า customize ไป ตอนนี้ของผมตั้งไว้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าอยากเป็นสีอื่นเราก็ตั้งได้เลย เป็นสีแดงกดได้เลยครับ เป็นสีชมพู เป็นสีเขียว แล้วก็เป็นสีต่างๆ ก็ทำได้หลากหลายเฉดสีเลยครับ เมื่อชอบสีไหนแล้วเนี่ยเราก็กด finish ก็จะเป็นการล็อก light bar เป็นสีแดงคู่นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็น rainbow rainbow ก็จะเป็นสีรุ้งนะครับ เป็นสไตล์สีรุ้ง หรือว่าให้เป็น cycle ก็คือวน loop สีต่างๆไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะวน loop ละ ก็จะเป็นแบบ auto นะครับ เปลี่ยนเป็น customize เป็นสีแดง และยังสามารถปรับ brightness แสงสว่างได้อีกครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบแบบสว่างไปหรือชอบมืดๆหน่อยเงี้ยก็ทำได้ นี่คือมืดเกือบหมดละ หรือว่าจะสว่างสุดเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูตัว rhythm ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าตัว light bar เนี่ยจะทำงานต่อเมื่อเอฟเฟกอะไรบ้าง ก็คือเป็นตอนนี้ผมให้เป็นเบส เสียงเบสมาเมื่อไรเนี่ยให้ light bar ขยับเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเสียงเบสตึงตึกตึกตึกขึ้นมา หรืออยากให้เป็นเสียง แหลมขึ้นมาหน่อยเป็น treble ก็เป็นเสียงแหลมเท่านั้นที่จะทำงาน มีทั้งเบสแล้วก็เสียงแหลมพร้อมกันก็จะมาคู่กันเลย หรือจะเป็นค้างไว้เลยก็ได้ครับ เป็น freeze แบบนี้ ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มา custom เป็น rainbow ก็ได้ค้างไว้ ตอนนี้ customize ในแอปเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับ ตัว middle light นะครับ ไฟดอกตรงกลางนี้นะที่กระพริบอยู่นิดนึงหนึ่งของผมตอนนี้ custom เป็นแบบ customize คือเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสีน้ำเงินก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็น rhythm ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น treble อยู่นะครับ คือมีเสียงแหลมค่อยทำงาน ผมก็จะให้เสียงเบสเป็น light bar เนี่ยกระพริบนะครับ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยให้เป็นดอกตรงกลางกระพริบ มันก็จะได้ทำงานแยกกันนะครับมันก็ได้มีจังหวะของมัน หรืออีกอันนึงเป็น side light ตรงนี้ก็คือเป็นดอกลำโพงเล็ก 2 ข้างนี้ ตอนนี้ผมทำเป็นสี circle อยู่นะครับ ก็คือเป็นวงกลมอยู่อันนี้เราสามารถล็อกเป็น custom ก็ได้นะครับ ล็อกเป็นสีแดงก็ได้ แล้วก็ finish ตอนนี้ก็จะล็อกเป็นสีแดงละนะครับ แดง แล้วก็ปรับ brightness อะไรได้เหมือนกันเลย แล้วก็ผมจะให้ปรับเป็น freeze ไว้ตอนนี้ หรือจะให้เป็น เบส แล้วก็ treble ทั้งคู่เลยก็ได้ มันจะได้มีจังหวะแบบนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถทำเป็นโหมดอื่นๆได้เป็น preset โหมด 2 แล้วก็เข้าไป custom ได้เหมือนกันครับ อาจจะเป็นคนละงานคนละวาระเนี่ย แล้วก็มาปรับ custom เหมือนกันเลยนะครับ มีทั้ง Light Bar Middle Bar Side Bar ตอนนี้มีแยกด้วยครับ เป็น Rhythm เป็น Form ก็มาลองกดเล่นดูนะครับ มีหมดเลย หรือว่าจะเป็นโหมด 3 ก็เช่นเดียวกัน อันนี้เป็น preset นะครับ คล้ายๆกับอันแรกนะ ก็มาลองกดดู จะมีให้กดเพียบ Customize ได้หมดเลยนะครับ ตามจังหวะที่เราอยากได้ อีกตัวหนึ่งเป็นเรื่องของ Equalizer นะครับ Equalizer กดเข้าไปปุ๊บ ก็เป็นการเลือก preset เสียง ว่าอยากได้เป็นแบบ Customize เอง หรือว่าเป็น preset EQ นะครับ ตัว preset EQ เนี่ยก็จะมีอยู่ค่อนข้างประมาณหนึ่งนะครับ มีทั้ง Jazz Rock อะไรต่างๆ ก็เข้ามาปรับได้ มาเปิดเป็น X Bass เป็น off ก็ได้ แต่ผมชอบเป็นเปิด on นะ ก็คือ X Bass on เลย ทั้งนี้ตัวไฟที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะ status บอกเหมือนกันนะครับ เรากด off ปุ๊บ ไฟตรงนี้ก็จะดับลง กด on ปุ๊บ ไฟตรงนี้ก็จะติดขึ้น มันก็จะ active เป็น real time หรือจะเป็น customize แล้วก็มากดบวกก็ได้ครับ แล้วก็ customize เองได้เลยว่าเราอยากจะให้มันเป็น แบบไหนปุ๊บเนี่ยเรากดเลือกได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเรามีดวงใจอยู่แล้วเราก็มาทำตรงนี้ได้เลย อีกตัวหนึ่งเป็นตัวของ setting ด้านล่างนะครับ ด้านขวาสุดก็จะเป็นเรื่องของ device info นะครับ เรื่องของ firmware version ต่างๆ device name เราสามารถ rename ก็ได้เป็นชื่อของเรา หรือแม้กระทั่ง countdown to shutdown ครับ คือตั้งเวลาปิดก็ได้ เราอยากจะเป็นเพลินๆอยู่ในปาร์ตี้เนี่ย2ชั่วโมงปิดอย่างนี้ก็ได้นะ คือจะปิดเครื่องไปเลยนะ ตอนนี้เราก็ไม่เอา เราก็ปิดไปก่อน มีเรื่องของ EQ Button ก็มาลองกดดูนะครับ มันสามารถ customize ได้ค่อนข้างเยอะเลย เรื่องของ Voice Prompt เราจะให้เครื่องเนี่ยส่งเสียงไหมว่าเป็นเครื่องเปิดแล้ว Bluetooth pair แล้วแบตเตอรี่ low แล้วเราสามารถปิดเพื่อไม่ให้กวนเราก็ได้นะครับ อันนี้ผมเปิดไปหมดเลยนะครับ จะได้รู้status กัน แล้วก็มีอื่นๆอีกครับ ลองกดเข้ามาเล่นดูนะครับ นี่เพียบพร้อมเลย ถือว่าฟังก์ชันครบครันทีเดียว มาดูในเรื่องของการต่อไมโครโฟนนะครับ ก็คือด้านหลัง Blast 2 เนี่ยจะมีช่องต่อไมโครโฟน 2 ช่องนะครับ ก็คือตัวไมค์1กับไมค์2ครับใช้ช่องไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถต่อร้องคู่กันได้เลย 2 ตัวนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนที่ผมจะมาทดสอบในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นลักษณะของไมค์ XLR ซึ่งต่อท้ายตรงนี้ต่อเข้าไปเลยเป็น XLR แบบนี้ครับปึ๊บปลายสายเนี่ยก็จะเป็นแจ็ค 6.3 มม แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่แน่ใจว่าใช้ไมค์แบบไหนได้นะครับ ให้สอบถามทางร้านหรือว่าทาง eGadget ก่อนนะครับ ว่าไมค์แบบนี้ใช้ได้ไหมครับแบบนี้ใช้ได้ไหมนะครับ ก็ลองสอบถามดูก่อนซื้อนะ ในการต่อไมค์นะครับ ผมแนะนำว่าให้ปิด volume ไว้ที่0ก่อนทุกครั้งนะครับ ก่อนจะเสียบไมค์อะไร เพราะว่ากันเสียงเนี่ยจะดังมากเกินไปนะครับ ให้ปิดเป็น0ก่อน แล้วเราก็เสียบสาย 6.3 มม เข้าไปเลยครับปุ๊บ หลังจากนั้นค่อยเปิด volume นะครับ ทีละน้อยๆก่อนก็ได้ จากนั้นก็ถ้าเกิดว่าไมค์มีตัว on off อยู่ก็มาเปิดอีกทีครับปึ๊บ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ โอเค เสียงอันนี้จะไม่มี reverse อะไรนะครับ ถ้าเกิดอยากปรับ reverse echo เนี่ยก็มาหมุนด้านหลังให้มันมากขึ้น หรือว่าน้อยลงครับ อันนี้ผมลองเป็นมากขึ้นแบบนี้ ต่อไมค์ได้แบบนี้ทำอะไรต่อครับ เอาร้องคาราโอเกะนะครับ เราก็สามารถ search จาก YouTube ได้เลยครับ
แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอา ไม่อยากคุย
ในส่วนนี้เรามาลองฟังเสียง TRIBIT StormBox Blast 2 กันนะครับว่าเป็นยังไง
Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like.
ในส่วนนี้เรามาลองฟังเสียง TRIBIT StormBox Blast 2 กันนะครับว่าเป็นยังไง
Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like.
Baby, give it all that me make you say left.
หลังจากได้ฟังเสียงไปแล้วผมขออธิบายแนวเสียงของ TRIBIT StormBox Blast 2 ในแต่ละย่านเสียงตามนี้เลยนะครับ เริ่มกันที่ย่านเบสกันก่อน ย่านเสียงเบสเนี่ยเบสเป็นลูกมีขนาดใหญ่ กระชับ เก็บตัวได้ดี ขับย่าน sub ได้ค่อนข้างดีเลย ให้ความรู้สึกกระแทกเน้นๆ Impact ดี มีความนิ่งในย่านเบสที่ดีมาก เสียงกระเดื่องเนี่ยได้ยินชัดเจนแล้วก็หนักแน่นมากๆ มีความเคลียร์ ฟังได้ชัด และจับต้องได้ง่าย เมื่อเพิ่ม volume เสียงขึ้นเนี่ยเบสก็จะตามขึ้นมาไม่จมหรือว่าถอยไปด้านหลัง และถ้ายังไม่จุใจสามารถเพิ่มย่านเบสได้อีก แล้วก็หนักแน่นขึ้นไปอีกด้วย โดยการกดปุ่ม X Bass ย่านเสียงกลาง เสียงร้องเนี่ยพุ่งออกมาข้างหน้าอย่างชัดเจน เคลียร์ มีระยะห่างจากเสียงเบสมาด้านหน้าเล็กน้อย ให้โทนเสียงที่อบอุ่น เนื้อเสียงฟังชัดเจน หางเสียงมีความสดใส คมชัด เสียงเครื่องดนตรีกีตาร์ เปียโน หรือว่า sound ต่างๆเนี่ยก็แยกจากเสียงร้องได้อย่างชัดเจน และมีความครบถ้วนของรายละเอียดเสียง ในย่านเสียงสูงของ TRIBIT StormBox Blast 2 ก็ทำได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ สามารถไปได้สูง ไม่แตกพร่า มีความใส ชัดเจน เปิดกว้างเล็กน้อย เสียงฉาบ เสียงแฉ เสียงซิน หรือว่าเสียงโน้ตสูงๆ ก็สามารถได้ยินอย่างชัดเจน เคลียร์ เก็บตัวได้ดี แล้วก็ไม่แหลมบาดหูเลยครับ ตัวเวทีและมิติเสียงโดยรวมถือว่ากว้างกำลังพอดีครับ sound เนี่ยมีความพุ่งเปิดมาด้านหน้า มิติเสียงความลึกตื้นค่อนข้างทำได้ดี เบสสามารถลงได้ลึกเป็นลูกขนาดใหญ่อยู่ด้านหลัง เสียงร้องจะนำหน้าออกมากำลังดี ได้ยินเนื้อเสียงอุ่นๆ แบบชัดเจน แยกรายละเอียดซ้ายขวากับเครื่องดนตรีได้ดี เสียงแหลมจะลายล้อมอยู่รอบข้าง โดยเก็บรายละเอียด detail ต่างๆ แล้วก็ไม่ทับซ้อนกัน sound โดยรวมถือว่ามีความลงตัวมากครับ ความแตกต่างในเรื่องของดีไซน์แถบด้านบนของรุ่น Blast 2 จะเพิ่มไฟ LED 4 จุด ที่แสดงปริมาณของแบตเตอรี่ แล้วก็มีปุ่มกดเพื่อเชื่อมต่อ Stereo Mode มาให้ ซึ่งในรุ่น Blast 1 เนี่ยจะไม่มีนะครับ ที่ด้านหลังของรุ่น Blast 2 จะสามารถชาร์จเข้าได้ 2 แบบก็คือเป็นแบบ AC 2 ขา และชาร์จเข้าโดยช่อง USB Type C ในขณะที่ Blast 1 นั้นจะสามารถชาร์จเข้าได้แบบ AC 2 ขาเท่านั้นครับที่ด้านหลังของรุ่น Blast 2 จะมีช่องเสียบ 6.3 มม. สำหรับเสียบไมโครโฟน ซึ่งมีมาให้ถึง 2 ช่อง และยังมี volume ปรับเสียงของไมค์มาให้อีกด้วย แต่รุ่น Blast 1 จะไม่มีตรงนี้ครับ ที่ด้านหลังของทั้ง 2 รุ่น Blast 1 แล้วก็ Blast 2 จะมีช่อง AUX มาให้เหมือนกัน แต่รุ่น Blast 2 จะสามารถปรับเสียง Reverb หรือว่าเสียง Echo มาให้เพิ่ม ในรุ่น Blast 2 จะมีช่อง Output ที่สามารถแชร์แบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ แต่ในรุ่น Blast 1 จะไม่มีให้มาความแตกต่างกันในเรื่องของสเปคนะครับ ในรุ่น Blast 1 Bluetooth เป็นแบบ 5.3 แต่รุ่น 2 เนี่ยจะเป็น 5.4 รุ่นแรกระยะการใช้งานอยู่ที่ 15 ชั่วโมง แต่รุ่น 2 ใช้งานได้ถึง 30 ชั่วโมง การกันน้ำของรุ่น 1 จะเป็นแบบ IPX7 ส่วนรุ่น 2 จะเป็นแบบ IP67 รุ่น 1 กำลังวัตต์อยู่ที่ 90 วัตต์ แต่รุ่น 2 กำลังวัตต์สูงถึง 200 วัตต์ ทั้ง 2 รุ่นสามารถใช้ฟังก์ชันเสริมเป็นแบบแอปพลิเคชันของ TRIBIT ได้ มีปุ่ม X Bass มีปุ่ม Stereo Mode Party Mode แต่รุ่น 2 เนี่ยสามารถเสียบไมค์เพื่อร้องเพลงได้ แล้วก็มี Volume Reverb หรือว่า Echo มาให้ ส่วนความแตกต่างในเรื่องของแนวเสียงนะครับ เอารุ่น Blast 1 กันก่อน แนวเสียงของรุ่น Blast 1 เนี่ยจะมีความเด่นที่เสียงกลาง มีความชัด เคลียร์ แล้วก็พุ่งนำมากกว่ารุ่น Blast 2 มีเสียงแหลมที่ใสสว่าง และมีความเปิดกว้างกว่ารุ่น Blast 2 อยู่ประมาณหนึ่ง ส่วนรุ่น Blast 2 แนวเสียงเนี่ยจะเด่นชัดในย่านเบสเป็นอย่างมาก ตัวเบสเนี่ยเป็นลูกขนาดใหญ่ กระเดื่องมีความชัด เคลียร์ มีแรงกระแทกที่หนัก และขับย่าน sub ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่ารุ่น Blast 1 โดยโทนเสียงกลางของเสียงร้องเนี่ยจะมีความอุ่นกว่า และยังสามารถเก็บปลายเสียงได้นิ่งกว่ารุ่น Blast 1 ด้วยครับ ในย่านของเสียงแหลม Blast 2 จะมีเสียงแหลมที่น้อยกว่า Blast 1 อยู่ประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเทียบกันใน volume ที่ดัง 80-100% ขึ้น ตัว Blast 2 สามารถทำย่านแหลมได้นิ่ง ไม่แหลมแสบหู เก็บปลายเสียงได้ดี คงที่มากๆ สามารถฟังนานๆได้สบาย ไม่รู้สึกปวดหู แต่ถ้ารู้สึกอยากได้เสียงแหลมที่มากกว่านี้ก็สามารถเข้าไป EQ เพิ่มย่านแหลมในแอปได้ มาให้คะแนน TRIBIT StormBox Blast 2 กันนะครับ จากคะแนนเต็ม 5 ดีไซน์ผมให้ 5 คะแนนนะครับ สเปคเอาไป 5 คะแนนเช่นเดียวกัน ความดังถือว่าดังมากๆนะครับ เอาไป 5 เต็ม 5 ครับ แนวเสียงถือว่าโดดเด่นมากๆ เอาไปเต็ม 5 เช่นเดียวกัน ส่วนความคุ้มค่าแน่นอนครับ เอาไป 5 เต็ม 5 เลยนะครับ สรุปโดยรวมนะครับ ตัว TRIBIT StormBox Blast 2 ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้ กินเลี้ยง สังสรรค์ แล้วก็ฟังเพลงสนุกสนุกมันๆ ใน sound ดนตรีที่ครบ เบสหนักแน่น แถมมีไฟ LED เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงอีกด้วย เหมาะสำหรับเปิดในห้องขนาดใหญ่ หรือว่าลานกว้างๆ เพราะให้เสียงที่ดังแล้วก็มีพลังมาก เท่านั้นยังไม่พอยังมีโหมด X Bass เพื่อเพิ่มเสียงเบสให้ฟังสนุกขึ้น แถมยังสามารถเชื่อมต่อ 2 ตัวเป็น Stereo Mode อีกทั้งยังมีช่องสำหรับเสียบไมโครโฟนเพื่อร้องคาราโอเกะได้อีกด้วย ลำโพงตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆครับ กับราคา 9,990 บาท กับเสียงที่ได้เนี่ยเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดแล้ว ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มีความเห็นยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็ถ้าเกิดชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย วันนี้ไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ